ผมทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล วันนี้วันอังคารที่ สามสิบ สิงหาคม หกห้า เวลาประมาณ สองทุ่ม เนื่องจากวันนี้ ไปขึ้นศาล คดีใหญ่นะทุนทรัพย์เยอะก็ เสียเวลานิดนึง วันนี้ทนายอยากจะมาพูดถึงประเด็นที่ คนเขาลืมกันไปหมดแล้ว แล้วก็ไม่มีใครสนใจด้วย แต่จริงๆมันเป็นประเด็นที่สำคัญ สำคัญที่สุด แต่ไม่มีการพิสูจน์เรื่องนี้ ประเด็นที่ทนายจะพูดถึงคืออะไร ปกติแล้วคดีอาญาสถานที่เกิดเหตุเนี่ย เป็นจุดที่ มีหลักฐานตกไว้มากที่สุด ท่าน ทุกๆคนทนายเชื่อว่า ไม่มีใครเชื่อว่าสถานที่เกิดเหตุนั้นอยู่บน ที่ไปพบร่างน้อง สถานที่เกิดเหตุนั้น มันจะต้องอยู่ที่ที่หนึ่ง แล้วหลังจากที่น้อง ไม่หายใจแล้ว ร่างของน้อง ถึงจะถูกนำมาบริเวณที่ไปพบร่างของน้อง ดังนั้น มันเป็นเรื่องแปลก ที่ ใครๆก็รู้ แต่ทำไม เท่าที่ทนายตามข่าวมา ไม่มีการไปฟันหาว่า จุด ที่ร่างของน้อง สิ้นลม จริงๆแล้วมันอยู่จุดไหน มันจะต้องเป็นสถานที่ที่อับพอควรหรือที่ลับ น้อง วันนั้นขาดน้ำบ้าง ยังขาดอาหารบ้าง แต่มนุษย์ขาดน้ำเนี่ยสามวันขาดอาหารได้ห้าวันหรือเจ็ดวัน แต่ทำไมน้อง ถึง ไม่หายใจ ก็เพราะว่า วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ที่ภูเหล็กไฟนั่นนะ อากาศร้อนถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส ดังนั้นถ้าร่างของใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย ไปอยู่ในที่แดดและมาจัดๆหรือไปอยู่ในที่อับ จนร่างกายเนี่ยสูญเสียน้ำ น้ำมันจะออกมาจากภายในก่อนนะครับ ออกจากตับก่อนเลย แล้วสุดท้ายแล้วมัน เกิดภาวะขาดน้ำในร่างกาย เนื่องจาก สูญเสียน้ำจากความร้อนก็จะ ช็อก แล้วก็ลาจากโลกนี้ไป ซึ่งจุดนี้ มันน่าจะเป็นจุดที่ฟานหาว่า มันคือจุดไหน แต่ไม่มีข้อเท็จจริงที่ในการที่ไปฟานหาจุดนี้ จุดนั้น มันจะสัมพันธ์ไปกับว่าใครเป็นคนเอาน้องไปไว้ และหลังจากน้อง สิ้นลมแล้ว ใคร ไปขยับร่างน้อง ซึ่งมันจะต้องมีร่องรอยหลักฐานตกอยู่เขาเรียกว่าสถานที่เกิดเหตุ แต่ประเด็นนี้ไม่มีการพูดถึงและไม่มีการฟานหาถึง ทั้งๆที่ ต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่มีที่ลับอะไรมากมาย แล้วที่ตรงนี้ ที่น้องโดนขังอยู่จน หมดลม กับที่ ที่ทนายสันนิษฐานนะครับอาจจะเป็นที่เดียวกันกับที่มีกลุ่มบุคคลหนึ่งรู้ว่าน้อง ไม่อยู่แล้ว ก็ มาช่วยกัน ล้างทำความสะอาดร่างกาย แต่ต้องมีคนแนะนำแน่นอนและต้องเป็นคนที่มีความรู้ด้วยว่าเฮ้ยไหนๆมันเป็นอย่างนี้แล้ว เองจะต้องทำลายหลักฐานสิ่งแรกก็คือ บริเวณที่เกิดเหตุ อย่าให้เหลือร่องรอย แล้วร่างของน้องจะต้องถูกชำระล้างโดยคนที่มีความรู้ จะเป็นคนที่ผ่านการ เกี่ยวกับคดี ในกระบวนการยุติธรรมหรือคนที่มีความรู้ทางด้าน ทางด้านการแพทย์ จะต้องเป็นกลุ่มบุคลากรพวกนี้ซึ่งใน บริเวณที่เกิดเหตุกกอกกกตูมเนี่ยคงคงมีบุคลากรพวกนี้คงไม่เยอะแล้วก็แนะนำวิธีการให้ล้าง ทำลาย จึงไม่ปรากฏ ดี เอ็น เอ กับ ลายนิ้วมือ แฝงของคนที่ทำให้น้องเสียชีวิต ทนายเชื่อว่าตอนที่เอามาล้างเนี่ย คงจะถอดเสื้อ ถอดเสื้อนะครับและอาจจะแช่เข้าไปใน บ่อน้ำหรือน้ำที่ไปตักมา แล้วก็มาลาดมาล้าง แต่อาจจะไม่ได้ถอดกางเกงออก จนมั่นใจปุ๊บว่าทำความสะอาดไม่มีหลักฐานหลงเหลืออยู่ แล้วก็เอาน้องเนี่ยเอาพลาสติกห่อพลาสติกจะไม่เอาผ้านะครับเพราะผ้าเดี๋ยวมันจะมีเส้นใหญ่ พลาสติก อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพลาสติกแล้วก็ห่อ ห่อแล้วก็ให้ คนหาม เหมือนหมูนะครับ ห่อแล้วก็ผูกขาผูกส่วนบนแล้วก็เอาเอาไม้เสียบกลางแล้วก็หาม เพราะฉะนั้น มันจะต้องทำกันโดยหลายสายส่วนเช่นคนแนะนำให้ ล้างทำความสะอาดคนที่ไปหาซื้ออุปกรณ์ทำความสะอาดคนมาทำความสะอาด นะครับแล้วแล้วก็กลุ่มคนที่ช่วยกัน ไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงเนี่ยทนายมองแล้วนะว่าจะพาร่างของน้องไปยังจุด ที่ชั้นห้าของภูเหล็กไฟแล้วยังดันเอาไปไว้ในชั้นบนอีก ด้วยอาจจะมีเจตนาดีไม่อยากที่จะ โยนไว้ข้างล่างเดี๋ยวสัตว์เอาไปแทะ แล้วก็ไม่อยากจะโยนลงเหวเพราะเดี๋ยวก็กลายเป็นว่าเป็นไปไม่ได้ ก็เอาไปไว้ตรงนั้น แล้วก็หวังว่าคนมาเจอศพจะได้เอาแต่คนมาเจอน้องก็จะได้เอาเอาไป ทำพิธีทางศาสนา ก็ยังมีความเป็นมนุษย์ยังมีจิตใจ นึกถึงตรงนี้ก็ยังก็ยังดีหน่อยครับ ดังนั้น ทนาย มองมองว่า อย่างเนี้ย ลุงกับป้ามีศักยภาพไหม มีไหมครับหนึ่ง มีสถานที่ทำไหมสอง มีความรู้ไหม สาม มีใครให้การสนับสนุนไหมแนะนำไหม ทนายเชื่อเลยว่าสองท่านนี้ไม่มีใครให้การสนับสนุนหรือแนะนำชี้นำในเวลานั้นแน่นั้นแน่นอนเนื่องจาก อยู่ในสภาวะที่เรียกว่า มีมิตรก็ขาดมิตรมีญาติก็ ไม่เหมือนไม่มีญาติเพราะความยากจน แล้วสองคนก็ไม่สามารถทำได้แต่แปลกไหม ป้าเองโดนคดี เรียกว่าทำลายหลักฐาน เพื่อก่อนที่เจ้าพนักงานจะมาทำการชันสูตรพลิกศพ ใครเชื่อไหมว่าบริเวณที่พบน้อง คือบริเวณที่มีหลักฐาน ทนายเชื่อเลยว่าตรงนั้นไม่มีหลักฐาน หลักฐานในการ ทำลายล้างเนี่ยมันอยู่ที่อื่น มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นแน่นอนตรงนั้นคือบริเวณที่นำร่างของน้องมาไว้แค่นั้นเอง แต่ประเด็นลึกๆอย่างเงี้ย ไม่มีใคร คิดจะค้นหา วันนี้ทนายเนี่ย ก็เลยเอามาพูดซะให้มันชัดเจนเพราะทนายสังเกตมาต้องนานแล้วติดตามเรื่องนี้มาต้องนานแล้ว ว่ามันด้วนด้วนเรื่องนี้มันด้วนด้วน และอย่างที่ ป้าเนี่ยถูกหวยก็เพราะว่าอย่างที่พูดว่า คนเดียวทำไม่ได้เมื่อคนเดียวทำไม่ได้ก็ เอาอีกคนหนึ่งแต่จะเอาอีกคนหนึ่งจะเอาใครแล้วก็ต้องเมื่อสามีเอาสามีก็ต้องเอาภรรยา มันเป็นของคู่กันแต่จะไปเอาคนอื่นนะเอาสามีนี่ไปเอาคนอื่นแต่สีตาสามันมันเชื่อมกันไม่ติด ดังนั้นมันก็เลยอาจจะปรากฏว่าเส้นขนอะไรโผล่ขึ้นมา ที่บางคนก็บอกว่าเส้นขนไปโผล่ขึ้นมาในตัวของน้อง มันจะไปโผล่นอกจาก มีใครไปวางไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เนื่องจากมันมีการชำระล้างและอย่างที่ทนายพูดมันจะไปผ่านจากหลุดจากกางเกงชั้นในแล้วหลุดไปจาก กางเกงชั้นนอกแล้วไปโผล่ไว้ในอยู่ในร่างของน้องเนี่ยที่ถูกชำระล้างเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลย โอเคครับวันนี้ก็เป็นประเด็นลักษณะนี้ แต่ถ้าท่าน ที่ได้ชมคลิปนี้ ก็ลองพิจารณาอย่างที่ทนายพิจารณา ว่าจริงไหม ว่าจุดที่ทำให้น้อง สิ้นลม กับจุดที่เราไปพบร่างน้องที่นอนอยู่ มันน่าจะเป็นคนละจุด แล้วจุดที่น้อง ไปนอนสิ้นลม ตรงนั้นเนี่ย เชื่อเลยว่ามันมีหลักฐานตกอยู่แต่ก็ไม่ได้ไปค้นหา โอเคครับ ก็เป็นแค่ข้อข้อสงสัยของทนาย แล้วก็ ว่างๆเดี๋ยวทนายจะมาทำคลิปต่อไปนะครับจากทนายนิทัศน์ประเสริฐนิติกุลขอให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดี